สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาคุยเรื่องของการนำไข่หอยเชอรี่ ไปยังสถานที่ ฟักนะครับ หรือทำให้มันเป็นตัวนะครับ คือปกติแล้วนี่นะครับ เราจะไม่ปล่อยให้ เขาฟัก เป็นตัวตรงบ่อที่เป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับ บ่อที่เห็นอยู่นี่ สำหรับของผมนี่เป็นบ่อสำหรับเลี้ยงพ่อแม่พันธุ์นะครับ เอ่อ เมื่อเขามีความพร้อมนะครับ เขาจะขึ้นมาไข่ ตอนกลางคืนนะครับนี่นะครับ จับตามขอบบ่อนี่แหละ เราก็จะย้ายไข่ตรงนี้นะครับ ไปยังสถานที่ที่เตรียมไว้ในการที่จะฟักให้มันเป็นตัว เราจะไม่ปล่อยให้เขา ฟักเป็นตัวตรงนี้ เพราะว่าเมื่อเขาฟักเป็นตัวแล้วเนี่ยครับ เมื่อเขาหล่นลงไปข้างล่าง นะ ตัวหอยที่โตกว่าเนี่ยเขาอาจจะดูดกินเขาได้ เพราะว่า หอยเขาไม่รู้หรอกนะว่าที่เห็นนะมันเป็น หัวอาหารหรือเป็นลูกไข่ เป็นลูกหอย นะครับ ดังนั้นก็จะ ทำให้หอยนี่ลูกหอยเนี่ยเสียหายได้ ดังนั้นต้องย้ายไปนะครับ การย้ายไข่ก็เลือกไข่ที่มัน ดูแล้วก็มีไข่มาสักวันสองวันก่อนนะครับ ถ้าเพิ่งไข่เมื่อคืนนี้ ก็จะ เป็นลักษณะว่ามันยังไม่แข็งแข็งแรงยังไม่จับตัวกันดีนะ อย่างที่ เออไม่ค่อยชัด อืมมันจะเป็นสีออกใสๆหรอกนะครับ แต่ว่าถ้าไข่ได้วันสองวันจะออกสีขุ่นๆเออตรงนั้นนะเก็บไปได้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูสถานที่ที่ผมใช้ในการ ฟักไข่นะอยู่ฝั่งโน้นนะครับ โอเคนะ โซนนี้ก็จะเป็นที่ ที่ผมใช้สำหรับ นำไข่หอยมาวางไว้ให้มันเป็นตัวนะครับ ลักษณะอุปกรณ์ก็จะมีถาดนะครับ มีถาดข้างบน ซึ่งมีรูอยู่ข้างล่างนะครับ เป็นรูนะจะเป็นรู เมื่อหอยเขาฟักเป็นตัวแล้วเขาจะหล่นลงข้างล่าง อย่างเช่นลักษณะนี้นะครับ ลักษณะนี้ นี่นะครับ ตัวที่เราเห็นที่มัน แตกออกจากกันนี่ก็คือเขาฟักเป็นตัวแล้ว เขาก็จะหล่นลงข้างล่างนะครับหล่นลงอย่างนี้ นะจะมองไม่ค่อยเห็นตัวเล็กนะครับ เป็นจุดนี่แหละครับ พวกจุด จุดดำๆเล็กๆนี่ก็จะเป็นลูกหอยนะครับ เออ ประกอบไปด้วยถาด นะครับ อืม แล้วก็ข้างล่างก็เป็นอะไรก็ได้นะ ของผม เป็นกะละมังก็ได้ ถ้าจะเป็นท่อก็ได้นะครับ อืม อันนี้เป็นกะละมังก็ใส่น้ำแล้วก็ใส่พืช อืม หรือสาหร่ายอะไรให้เขาได้จับได้เกาะด้วยนะครับ การใส่ก็ตามเหมาะสมนะครับ มากน้อยขนาดไหน แต่ว่าที่ เอ่อ จะให้คำแนะนำก็คือ การวางถาดไข่นี่ต้องอยู่ในร่มนะครับ จะจะดีนะครับของผมเนี่ยอยู่ใต้สังกะสีเลย อยู่ในร่มเลยนะครับ เพราะว่าผมเคยไปวางข้างนอกแล้ว มันจะทำให้ฝนนะครับ โดยเฉพาะหน้าฝนเนี่ย ฝนตกลงมาเนี่ยครับ ตกโดนไข่นี่จะทำให้ไข่แตก แตกออกจากกันนะครับ เออ มันไม่เหมือนกับที่เราเห็นในบ่อ ว่าในบ่อเนี่ยเขาจะจับเป็นแถว แล้วก็ยึดเกาะกันดีนะครับ ฝนถูกแล้วฝนก็ไม่สามารถทำอะไรได้ แต่ถ้าเราเอามาวางไว้แบบนี้นะครับ แล้ว แล้วไปอยู่ด้านนอกนะครับ ผมเคยไปวางไว้ข้างนอกฝั่งโน้นนะครับ ทำให้ไข่นี่แตกได้นะครับ อีกกรณีหนึ่งถ้าเราอยากวางข้างนอก เราก็ต้องมีอะไรที่กันฝนนะครับ อย่างเช่นอยู่ฝั่งโน้นเนี่ยผมจะพาไปดู อ่า ก็คือลักษณะอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นถาดที่ใส่ไข่นะ อยู่ในบ่อปูน ตรงนี้จะเป็นที่โล่งนะครับ ฝนตกลงมาโดนไข่ได้ ดังนั้นก็จะต้องมีที่กันฝนนะ ผมก็จะใช้นี่แหละนะครับ ฟิวเจอร์บอร์ด หรืออะไรก็ได้นะครับ ท่านอาจจะใช้ไวนิลเศษๆก็ได้ อ่า ก็ปิดไว้อย่างนี้นะครับ เมื่อฝนลงไปโดนไข่ก็จะไม่เป็นอะไรนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของเอาไข่มาฟักนะครับ สองกรณีก็คือกรณีที่วางในที่แจ้งนะครับ ก็ต้องมีที่บังฝนแบบนี้นะครับ แล้วก็กรณีที่เป็นในร่ม หรือมีหลังคาก็ไม่ต้องพะวงเรื่องฝนนะครับ ประมาณสักสองสัปดาห์นะครับ เขาจะออก ออกเป็นตัวเป็นลูกหอย อันนี้มองไม่ค่อยเห็นแต่เยอะมากนะครับ ที่จับอยู่นี่แหละนะครับ ที่ท่านเห็นจับอยู่ตามขอบเนี่ยของกิ่งไม้เนี่ยก็เป็นลูกหอยทั้งนั้นนะครับ เมื่อเขาโตขึ้นกว่านี้แล้วมันดูแน่นนะครับ ก็จะย้ายไปยังกระชังหรือไม่ก็อาจจะแยกบ่อเป็นลำดับต่อไปนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็มาเล่าเรื่องของการฟักไข่หอยเชอรี่สีทองนะครับ ให้มันเป็นตัวนะครับ โอเค สวัสดีครับ